เป็นของ blackpink นั่นเองปิดฝาให้แน่นเขย่าวนๆเบาๆเราก็แบ่งผมแล้วก็ค่อยทาทีละช่อจากโคนผมถึงปลายผม คือแดงมากนะในกล้อง ลาทูเซ สวัสดีค่ะโบค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาย้อมผมให้ดูกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาย้อมผมของ jinnie ค่ะ เป็นของ blackpink นั่นเอง ซึ่งมีทั้ง 4 สมาชิกมี 4 member เลยนะ มีหลากหลายสีให้เลือกเป็น 10 10 สีเลย แต่ว่าเราเลือกสีSahara Rose นะคะของ jinnie มาลองกันค่ะ ผมคือสีในกล้องวันนี้มันอาจจะแบบว่า drop ไปจากสีจริง หน่อยนึง เพราะว่าสีตอนนี้สีผมโบคือทองเลยอะ น่าจะย้อมมาหลายเดือนแล้ว เราก็มาดูกันว่าเราจะได้สีตามชาร์ตอันไหนนะคะ นี่ชาร์ตก็มีอันนี้มี สีผมโบก็น่าจะเป็น มองเห็นไหมสีนี้ก็น่าจะได้ประมาณสีที่2อันกลางเนี้ยค่ะ นะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เป็นแบบโฟมค่ะ น่าจะย้อมง่ายทุกคนน่าจะย้อมกันเองได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ว่าในกล่องมีอะไรมาบ้าง ก็จะมี หัวแบบหัวปั๊มมาให้นะ แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นทรีทเมนต์เวลาใส่ตอนย้อมผมเสร็จมองเห็นไหม นะ แล้วก็ ขวด ที่เป็นสีนะคะ เลข2เป็นขวดที่2เดี๋ยวนะเขาเขียนว่าอะไรเดี๋ยวเราค่อยอ่านวิธีอีกทีแล้วกัน อันนี้ก็เป็นซองๆน่าจะเป็นสีที่ให้เราผสมนั่นแหละ อันนี้เขาก็จะมีหมายเลขกำกับไว้หมายเลข1อันเมื่อกี้หมายเลข2นะ ส่วนแล้วก็มี อันนี้เป็นส่วนที่3หมายเลข3เป็นซองๆมาให้นะ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ที่เป็นในส่วนของที่เราต้องย้อมนะ แล้วก็แถม อะไรเนี่ย อันนี้เป็น ที่คลุมตัวเวลาย้อมผมนะ คือแถมดีมากปกติจะไม่ค่อยมีอันนี้แถมมาแต่ว่าของ Hello Bubble เนี่ย มีมาให้ ด้วยนะคะ แล้วก็มีถุงมือมาให้อีก โอ้โห ใส่ใจมาก ก็ใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลย คลุมเรียบร้อยเรามาอ่านวิธีให้ฟังก่อนนะว่าทำยังไง ก็ วิธีการย้อมผมนะคะ ก็คือเขาบอกให้ใส่ถุงมือใส่ที่คลุมไหล่นะ แล้วก็เติม solution 1 และ 3 ลงด้วยกัน 1 และ 3 นี่อันนี้ 1 อันที่เป็นซองใหญ่คือ 1 นะมองเห็นหรือเปล่าคะ1และอันนี้เป็น solution 3ตัวเล็กๆตรงนี้ 3เข้าด้วยกันในขวด solution 2ก็คือลงในขวดนี้นะ จากนั้นปิดฝาให้แน่นเขย่าวนๆเบาๆ20 ครั้งเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เข้ากัน มาลอง ก็พอเราเขย่าครบ 20 ครั้งแล้วนะคะ เราก็จะทำการย้อมกัน เดี๋ยวเราจะบอกวิธีคร่าวๆก่อนเนาะ ก็คือปั๊มอันเนี้ย3 ถึง 4 ครั้ง แล้วในครั้งที่เราต่อรอบที่จะทาผมอะเนาะ เราก็แบ่งผมแล้วก็ค่อยทาทีละช่อจากโคนผมถึงปลายผม ทาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดผม แล้วเราก็เอามาขย้ำให้มันไปนี่ ให้มันแบบมากองอยู่ที่หัวเนี่ยนะ แล้วก็ทิ้งไว้ 20-30 นาทีแล้วแต่เรานะ แล้วแต่ถ้าเกิดผมบ่งโบนี่ก็อาจจะประมาณ 30 นาทีหรือ 20 นาทีก็ได้แล้วแต่เราแหละ เอาที่สะดวก จริงๆเสื้อวันนี้คือใส่แล้วแบบทิ้งเลยนะ เพราะว่าเสื้อแบบ ไม่สวยแล้วอะคือใส่ คือควรเวลาย้อมผมควรใส่เสื้อที่พร้อมที่จะทิ้งนะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเหลือหรือเปล่า นะ แล้วพอเราเสร็จปุ๊บ 30 นาทีเราก็ไปล้างผมด้วยแชมพู พอล้างด้วยน้ำอุ่นนะคะ พอล้างน้ำอุ่นเสร็จปุ๊บ เราก็ใช้ อันนี้นะคะ หมักไว้ 3 นาทีนะ Perfect Serum เนี่ย หมักไว้ 3 นาที แล้วก็ล้างออก ก็เป่าผม ด้วยไดร์เป่าผม จะทำให้สีผมที่เขาบอกมานะว่า ด้วยไดร์เนี่ยจะทำให้สีผมอยู่ทนนานมากขึ้นนะ
A few minutes later.
กลับมาแล้วนะคะ ก็นี่คือสีผมที่ได้ก็คือแดงมาก แต่ว่าตรง ก็คือด้วยความที่เราผมดำเป็นคนผมดำมาก แล้วแบบตอนนั้นมันก็ยาวมันโคนมันยาวถึงนี่แล้วอ่ะ มันก็เลยมีสีนี้ที่มันค่อนข้างที่จะไอ้นี่นิดนึง แต่ว่าโดยรวมก็ถ้าเกิดดูไกลๆก็เสมอกันทั่วทั้งหัวนะ ติดทั่วอยู่สีแดงเป็นสีแดงที่แดงมาก แดงสวยมากของจริงคือสวยมาก เลิศมากเลยนี่ก็ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบก็น่าจะได้สีที่สูงสุดเลยนะ ตามกล่องก็คือสีนี้แหละ คือแดงมากนะในกล้อง ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมไปย้อมตามน้อง jinnie กันได้นะคะ สีนี้เลยสี Sahara Rose นะ ก็คือสีประมาณนี้เอาผลลัพธ์ก็ออกมาตามนี้ สีสวยมาก วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ของเราด้วยนะคะ HANA DUL SET ค่ะ ไว้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย